ถ้าคุณเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เคยสัมผัสแล้วก็ได้มีโอกาสเล่นเกมบอย คุณเคยได้ยินเรื่องราวของความลึกลับของเกมเกมหนึ่งไหมครับ เกมที่เขาบอกว่าอาจทำให้คุณเนี่ยโชคร้ายแล้วก็ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า เขาบอกว่าเกมนี้เนี่ยมันซ่อนอยู่ในเกมดังๆที่พวกเราอาจจะเคยเล่นครับ น้อยคนนักที่จะมีโอกาสเข้าถึง เกมนี้เนี่ยมีชื่อว่า Misfortune ครับ สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth ครับผมตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับผมนิกกี้แล้วก็รายการ Mafung Story ครับ อ่ะสำหรับใครนะครับที่ชอบเรื่องราวของความลึกลับตำนานต่างๆจากทั่วทุกมุมโลกปริศนาดำมืดแล้วก็ด้านมืดของสิ่งต่างๆรอบตัวเนี่ยอย่าลืมกดติดตามช่อง Nickymouth นะครับที่สำคัญครับคุณต้องกดกระดิ่งด้วยครับเพราะถ้าหากว่าคุณไม่กดกระดิ่งเนี่ยคุณก็จะพลาดเวลาที่นิกลงคลิปใหม่ๆอดฟังเรื่องหลอนๆไม่รู้ด้วยนะครับในวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับเกมเกมหนึ่งซึ่งเป็นเกมในตำนานครับผมไม่สามารถบอกได้จริงๆครับว่าเกมนี้เนี่ยมันมีอยู่จริงหรือว่าเป็นแค่เรื่องเล่าแต่ว่าเป็นเรื่องที่น่าแปลกครับเพราะว่ามีคนจำนวนมากเนี่ยที่บอกว่าพวกเขาเนี่ยเคยเล่นเกมนี้มาแล้วครับและคนที่เติบโตมาในยุค เก้าสิบ แบบนี้เนี่ยน่าจะคุ้นเคยแล้วก็น่าจะนึกภาพจินตนาการถึงเกมนี้ออกได้เป็นอย่างดีครับเพราะว่าไอ้เจ้าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่ถูกเล่นด้วยระบบเกมบอยครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับวิดีโอนี้ครับและถ้าหากว่าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยไปพบกับความลึกลับของเกมที่มีชื่อว่า Misfortune.gb ได้เลยครับผม misfortune dot gb นั้นถ้าหากว่าคุณไป search หาข้อมูลของมันในอินเทอร์เน็ตเนี่ยคุณก็จะพบกับข้อมูลที่บอกว่ามันเป็น Creepypasta ที่ถูกพัฒนาจนกลายเป็น Urban Legend อ่ะเผื่อใครไม่รู้จักคำนี้นะครับคำว่า Creepypasta นั้นคือเรื่องเล่าสยองขวัญที่ไม่สามารถหาต้นตอที่มาของมันได้อาจเป็นได้ทั้งเรื่องจริงหรือว่าเป็นเรื่องที่ถูกแต่งขึ้นซึ่งส่วนมากเนี่ยก็เป็นเรื่องแต่งนั่นแหละมันถูก Copy แล้วก็เผยแพร่แบบซ้ำๆเหมือนกับการ Copy Paste และด้วยความที่ส่วนมากเนี่ยมันเป็นเรื่องเล่าแนวหลอนแนวสยองขวัญที่มีวัตถุประสงค์แค่ต้องการให้คนอ่านเนี่ยรู้สึกกลัวเขาก็เลยเรียกเรื่องประเภทนี้ว่า Creepypasta คล้ายๆกับคำว่า Creepy แล้วก็ Copy Paste นั่นเองครับส่วน Urban Legend นั้นคือตำนานเมืองหรือว่าตำนานพื้นบ้านที่ไม่ได้มุ่งเน้นว่าจะต้องเป็นเรื่องจริงหรือว่าเรื่องที่ถูกต้องเสมอไปแต่เป็นเรื่องที่มีความต้องการให้กลุ่มคนนั้นรักษาเรื่องราวแล้วก็เผยแพร่เรื่องนั้นๆสืบต่อไปแล้วก็อาจจะเปลี่ยนแปลงรายละเอียดไปบ้างตามยุคสมัยครับ และเรื่องราวของเกม Misfortune นั้นมันเกิดขึ้นในช่วงยุค เก้าสิบ ช่วงที่การเล่นเกมแบบเกมบอยนั้นกำลังแพร่หลายแล้วก็เป็นที่นิยมครับ มีคนจำนวนมากที่มีความทรงจำเกี่ยวกับเกมลึกลับที่มีชื่อว่า Misfortune ทั้งๆที่ตัวเกมนี้เนี่ยมันไม่เคยมีตลับเกมอย่างเป็นทางการ ไม่เคยมีเครดิต ไม่มีรายละเอียดแบบ Official แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่าบริษัทไหนเป็นคนที่ผลิตเกมนี้ขึ้นมา มันมีเพียงแค่ภาพสกรีนจากหน้าจอครับ แล้วก็เรื่องเล่าของกลุ่มคนบางคนที่เขาจำได้ว่าพวกเขานั้นเคยเล่นเกม Misfortune และไม่ว่าใครก็ตามที่เคยสัมผัสกับเกมนี้หรือว่าเคยเล่นเกมนี้เนี่ยต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า Misfortune นั้นคือเกมที่น่าขนลุกที่สุดเกมหนึ่งในเวอร์ชั่นของเกมบอยครับ หลายคนเนี่ยอาจจะบอกว่า เอ๊ะพี่นิกมันเป็น creepypasta ที่เหมือนกับ Lavender Town Syndrome หรือเปล่า แต่ว่ามันมีผู้ใหญ่หลายคนครับที่เขาอ้างว่าเขาเคยเล่นเกม Misfortune เนี้ยในตอนที่พวกเขายังเป็นเด็ก จำเกมนี้ได้ ดังนั้นเนี่ยบางครั้งมันก็เลยถูกเชื่อมโยงกับปรากฏการณ์ของ Mandela Effect ครับ อันดับแรกครับ ตามที่นิกไปค้นคว้าหาข้อมูลมาเนี่ยเขาบอกว่าไอ้เจ้าเกมนี้เนี่ยมันไม่สามารถเข้าถึงได้ด้วยวิธีการปกติ นั่นก็คือ Misfortune นั้นมันไม่มีตลับเกมครับ แต่ว่ามันเป็นระบบของเกมที่ถูกซ่อนอยู่ในเกมดังๆอีกทีหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น Pokemon Red หรือ The Legend of Zelda ซึ่งคุณหรือว่าผู้เล่นเนี่ยอาจจะได้พบกับเกมนี้โดยบังเอิญครับ ผ่าน glitch หรือว่าความบกพร่องที่เกิดขึ้นในเกม มาอธิบายที่ตัวเกมกันบ้างครับ ตามคำบอกเล่าตามข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่า Misfortune นั้นจะเริ่มต้นเกม ด้วยการที่เราเนี่ยสวมบทบาทเป็นตัวละครเป็นเด็กผู้ชายตัวเล็กๆ แต่ว่าจากภาพ screen capture หน้าจอที่เห็นเนี่ยมันทำให้นึกถึงเกมแบบโปเกมอนครับ เด็กหนุ่มคนนี้เนี่ยจะอยู่ในสถานที่ในอาคารที่ถูกตกแต่งในสไตล์โกธิก และหลังจากนั้นครับเขาก็จะเจอกับปีศาจที่น่ากลัวตัวหนึ่งครับ มันน่ากลัวตรงไหนวะ เอาจริงๆ มันไม่ได้สร้างความสยองขวัญตรงไหนเลยไอ้ตัวนี้เนี่ย ปีศาจตัวนี้เนี่ยจะเดินเข้ามาใกล้เราครับ เหมือนกับเขาเนี่ยเข้ามาคุย แล้วก็จะมี dialog box ขึ้นมาครับ ในกล่องข้อความนี้เนี่ยจะมีข้อความที่บอกว่า
ฉันมีตัวตนอยู่ในความเป็นจริง คุณต้องการที่จะท้าทายฉันหรือไม่
แล้วก็จะมี option ให้คุณเลือกครับ ระหว่าง yes กับ no ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยผู้เล่นส่วนมากเขาก็จะต้องเลือก yes ครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณก็จะถูกส่งตัวไปที่เขาวงกตที่มันมีห้องหลาย ๆ ห้องครับ แต่ละห้องก็จะมีหลุม มีบันได มีกะโหลก มีกุญแจที่ถูกล็อกแล้วก็ตัวลูกกุญแจ ดูเหมือนกับว่าจะมีปริศนามากมายที่รอให้คุณไขปริศนา คุณต้องตอบคำถามให้ถูกต้อง แล้วก็เลือกประตู เลือกทางเดินที่ถูก คุณต้องผ่านกับดักมากมายเพื่อเข้าไปสู่ห้องถัดไป เดินลึกเข้าไปเรื่อยๆครับ มันดูลึกลับมากเลยใช่ไหมครับ และในด่านที่เป็นที่รู้จักมากที่สุด แล้วก็ถูก capture screen มามากที่สุดเนี่ย มันก็คือด่านที่มีกระท่อมอยู่ สี่ หลังในฉาก พร้อมทั้งมี Dialog Box ที่เป็นของปีศาจเนี่ยโผล่ขึ้นมาครับ ในกล่องข้อความนี้เนี่ยก็จะบอกว่า
ถ้าคุณเลือกกระท่อมหลังผิด โชคร้ายจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วก็คนที่คุณรัก
อุ้ยและเมื่อผู้เล่นเนี่ยต้องเลือกกระท่อมครับ ซึ่งนี่คิดว่า ส่วนใหญ่เนี่ยจะเลือกผิด หรือไม่ก็ไม่ว่าคุณจะเลือกยังไงเนี่ยมันก็จะเป็นการเลือกผิดครับ หน้าจอเนี่ยจะดับไปกลายเป็นสีดำพร้อมกับตัวปีศาจที่กระเถิบเข้ามาใกล้หน้าจอทำให้คุณเนี่ยเห็นรายละเอียดของปีศาจตัวนี้มากยิ่งขึ้น มันจะโผล่ขึ้นมาครับพร้อมกับข้อความที่บอกว่าเกม
Over.
และจะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่เล่นเกมนี้ แน่นอนครับว่าเรื่องเล่าแนวนี้เนี่ยมักจะจบลงด้วยแบบอะไรที่มันสยองขวัญ ผู้เล่นส่วนใหญ่ที่เล่นเกมนี้เนี่ยต่างบอกว่าหลังจากที่พวกเขาได้เล่นเกมนี้ พวกเขารู้สึกเวียนหัว รู้สึกไม่สบาย รวมถึงการเห็นภาพของปีศาจในตอนจบเนี่ยโผล่ขึ้นมาทุกครั้งที่พวกเขาหลับตา ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยทำให้ผู้ที่เล่นเกมนี้บอกว่ามันทำให้พวกเขานอนไม่หลับนำไปสู่ภาวะซึมเศร้า คิดอะไรก็คิดแต่เรื่องลบๆ จนบางคนเนี่ย สู่ขิตครับ หลายคนจึงเริ่มคาดเดากันไปต่างๆนานาครับว่าผลกระทบที่น่าขนลุกที่มาจากเกมนี้เนี่ยมันน่าจะเกิดมาจากเพลงประกอบในเกมที่เป็นเพลง แปด บิต เพลง background ของเพลงนี้นั่นเองครับ ฟังดูเหมือนกับเรื่องราวของ Lavender Town Syndrome นะครับ เขาบอกว่าทำนองของเพลง คลื่นความถี่ ความสูงต่ำ ตัวเพลงที่แปลกประหลาดนี้เนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบกับสมองของคนที่เล่นเกม เหมือนกันเลยฮะกับเรื่องราวของ Lavender Town Syndrome ครับ ซึ่งหากว่าใครที่อยากฟังซ้ำนะครับ Lavender Town Syndrome เนี่ยนิกเคยเล่าเอาไว้แล้วครับ อยู่ที่ลิงก์ด้านบนครับผม คลิกไปฟังได้ครับอ่ะเรื่องราวของเกม Misfortune.gb นั้นเป็นเรื่องราวที่สยองขวัญแล้วก็น่าขนลุก ใครที่ได้ฟังเนี่ยส่วนมากก็จะคิดว่าอยากจะเอาตัวเองนั้นอยู่ให้ไกลจากเกมนี้ครับ แต่มันก็จะมีคนอีกประเภทหนึ่งครับที่คิดว่าเฮ้ยอยากจะลองเล่นเกมนี้ดูสักครั้ง คนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะพยายามทุกวิถีทางครับเพื่อค้นหาตัวเกมนี้ แต่ตามเรื่องเล่าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าแปลกครับ เพราะว่าคนที่ไม่อยากเล่นเกมนี้เนี่ยกลับเป็นฝ่ายที่ได้พบกับเกมนี้โดยบังเอิญครับ อย่างที่นิกได้บอกไปในตอนต้นของคลิปครับว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่ถูกซ่อนอยู่ในเกมดังๆ ซึ่งคุณเนี่ยอาจจะพบกับเกม Misfortune ได้ในโอกาสแล้วก็ช่วงเวลาที่เหมาะสมครับ อ่ะก่อนที่ทุกคนจะกลัวกันไปนะครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนิกไม่มีคำตอบให้จริงๆครับว่าเกมนี้เนี่ยมันมีอยู่จริงหรือว่ามันเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าสยองขวัญแต่ที่แน่ๆครับจากภาพสกรีนที่มันแพร่กระจายไปทั่วอินเทอร์เน็ตเนี่ยภาพสกรีนของหน้าจอเกมนี้ตัวละครที่เป็นตัวร้ายในเกมที่ปรากฏอยู่ในเกม Misfortune มันมีคนที่เอาไปพิสูจน์แล้วครับว่ามันคือตัวร้ายที่อยู่ในเกม Spud's Adventure ซึ่งเขาบอกว่ามันอาจจะถูกนำมาตัดต่อแล้วก็เอาใส่ลงไปในเกมหรือว่าในภาพสกรีนที่เราเจอในอินเทอร์เน็ตครับ เพราะฉะนั้นในส่วนที่เหลือของตำนานนี้เนี่ยทุกๆคนที่ฟังคลิปวิดีโอนี้อยู่คงต้องใช้วิจารณญาณใช้จักรยานของตัวเองครับในการวิเคราะห์ว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงที่ควรกลัวหรือว่าเป็นเรื่องหลอนๆเพื่อความบันเทิงกันแน่ครับอ่ะทุกคนและนี่ก็คือเรื่องราวของเกม Misfortune ครับผมเกมสยองขวัญที่อยู่ในตำนานเกมที่หลายคนบอกว่าพวกเขาเนี่ยจำได้แล้วมันก็เคยมีอยู่จริงๆเอาเป็นว่าเรื่องราวความสยองขวัญในเกมเนี่ยนิกไม่เคยพูดถึงมานานมากแล้วครับถ้าหากว่าใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้เรื่องราวแบบนี้เนี่ยก็คอมเมนต์ไว้หน่อยละกันครับผมจะได้ไปหาข้อมูลมาเล่าให้ฟังอีกครับขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็รับฟังมาตั้งแต่ต้นคลิปมาจนกระทั่งถึงจบคลิปครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับวิดีโอนี้ด้วย วันนี้เนี่ยลาไปก่อนแล้วครับทุกคนเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ